สวัสดีครับ คุณผู้ชมอยู่กับผมพล MotoRival อีกเช่นเคยครับ เรามีนัดกับ CBR 1000 Triple R ครับ หรือเจ้า 3R MY24 ที่เพิ่งเปิดไปในไทย GP ครับ วันนี้จะได้หวดเต็มๆกัน ก็เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปพูดถึงการทดสอบนะครับ ผมอยากจะพามาดูตัวรถคันจริงกันอีกสักนิดนึงครับ เนื่องจากตอนไทย GP เนี่ยผมพูดแบบรวบรัดไปหน่อยนะ เพราะมันอยู่บนเวที และก็เวลาน้อย คือ CBR 1000 RR SP นะครับที่ขายในบ้านเราตอนนี้เนี่ย คือถือว่าเป็น all new model นะครับ ก็คือเป็น full model change เลย เรียกว่าเป็นตัวปรับใหม่ทั้งคันนะครับ จากที่ตอนแรกเนี่ยเราอาจจะเข้าใจว่าปรับแค่ค่าไอเสีย แต่จริงๆมันเปลี่ยนใหม่เยอะมากครับ คือไม่ใช่แค่ fairing ปีกตรงนี้เพียงอย่างเดียวเท่านั้นนะ เครื่องยนต์ เฟรม โช้คเบรกนะครับ ก็เรียกว่ามีการ revise นะครับ revise ก็คือปรับปรุงแบบเล็กๆ น้อยๆ ใหม่เพิ่มเติมทั้งหมดเลย คืออย่างเครื่องยนต์เนี่ย detail อ่ะมันปรับเยอะมากเลยนะครับ ซึ่งผมอาจจะลงรายละเอียดได้ไม่หมดนะ หลักๆคือลดน้ำหนักในส่วนของตัวเครื่องยนต์ลงไปถึง 4 ขีดครึ่งเลยนะครับ 4 ขีดครึ่งนะครับ 0.45 กิโลโดยประมาณ จากการปรับปรุงแต่ละส่วนนะครับ ทั้งในเรื่องของ camshaft เอยก้านสูบ หัวลูกสูบแบบใหม่ที่โหนกนูนขึ้นหลายอย่างเลยนะครับ ที่ช่วยลดน้ำหนักของตัวบล็อกเครื่องยนต์ลงไปได้ แล้วก็มีการปรับอัตราทดเกียร์ใหม่นะ เพราะว่าตัวเก่าเนี่ยช่วงเกียร์หนึ่งมันจะแบบยาวมากนะครับ ลากได้แบบเรียกว่าเป็นร้อยเลยอะไรเงี้ยครับ ตัวนี้เนี่ยจะปรับอัตราทดเกียร์ให้มันชิดขึ้นนะครับ น่าจะขี่ได้ดีขึ้นกว่าเดิมนะ เดี๋ยวอันนี้ต้องไปลองดูว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ ส่วนพละกำลังเครื่องยนต์อันนี้ที่หลายคนอาจจะสงสัยนะ คือกำลังจริงๆมันระดับ 210 กว่าม้านะครับแต่ว่าสเปคไทยเหลืออยู่ที่ประมาณ 162 ทางพี่ไทย Honda ครับเขาบอกว่าจริงๆ มันก็ปรับแค่ไม่กี่ส่วนก็จะได้ม้ากลับมาเท่าเดิมนะครับ อย่างเช่นรายละเอียดของตัวท่อแล้วก็เปลี่ยนปากแตรใหม่นะครับ ตรงนี้ก็จะได้ม้ากลับเพิ่มมาแล้วนะฮะก็เป็นประมาณนี้นะที่โดนตอนมาเพราะว่าอาจจะเรื่องของการทำให้ถูกนะครับ เรื่องของค่าไอเสียอะไรต่างๆ นั่นเองครับเอาเป็นว่าคือถ้าพูดถึงสเปค global อ่ะมันแรงเท่าเดิม แต่ว่ามันปรับปรุงเรื่องของการลดน้ำหนักลงไป มีการเพิ่มกำลังอัดจากหัวลูกสูบใหม่ที่มันโหนกนูนขึ้น ขยับขึ้นมาเป็น 13.6 แคมใช้องศาสูงกว่าเดิม สปริงวาล์วก็ปรับใหม่ ปรับอัตราทดเกียร์ให้ชิดขึ้นประมาณนี้ ส่วนตัวเฟรมเนี่ย คืออันนี้ผมก็เพิ่งทราบเหมือนกันว่าเฟรมก็มีการปรับลดน้ำหนักลงบางส่วนเท่าที่ได้นะ แล้วก็ไอจุดที่ หูยึดหิ้วตัวเครื่องยนต์นะครับ คือทาง Honda บอกว่าตัวเก่าอ่ะมันจะเป็นเพลาแบบเสียบ แขวนยาวๆเลย แต่ตัวเนี้ยมันเหมือนว่ามันจะเป็นโบลยึด แยกออกกัน2ฝั่งนะครับ ซ้ายกว่าขวาอะไรพวกนี้ครับ ก็จะเป็นจุดที่ช่วยให้ลดน้ำหนักลงไปได้อีกนะครับอันนี้คือยกตัวอย่างในเรื่องของเฟรมนะ แล้วก็จะมีบางจุดที่ปรับให้บางลง บางจุดปรับให้มันหนาขึ้นเพื่อให้ลดน้ำหนัก แล้วก็เสริมความแข็งแกร่งเข้าไปเป็นอะไรประมาณนี้นะครับ ที่ปรับปรุงเพิ่ม แล้วก็เบรกเนี่ยครับ Brembo Stylema อันนี้ผมก็เพิ่งสังเกตเห็นเหมือนกันคือ เห็นไหมครับคุณผู้ชมมันจะมีขีดแดงๆตรงนี้เพิ่มขึ้นมานะครับ ปกติ Stylema เนี่ยมันจะเป็นแดงแค่คำว่า Brembo แต่ตัวเนี้ย มีโลโก้ ขีดสีแดงเพิ่มมาด้วย ซึ่งตัวเนี้ยคือ Stylema R จะมีการปรับปรุงในเรื่องของการระบายความร้อนตัวระบบเบรกได้ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับอันนี้ที่ทาง Honda บอกมานะครับ แล้วก็โช้คหน้า Öhlins นะครับ เป็นตัวใหม่นะครับที่ได้รับการปรับปรุงใหม่ด้วย เรียกว่า ปรับเยอะมากนะครับ ไม่ใช่แค่ชุดปีกค่าไอเสีย แต่มันปรับใหม่ทั้งคัน คือจริงๆต้องบอกว่าน้ำหนักมันนะครับ save ลงไปพอสมควร แต่ total weight อ่ะมันกลับหนักเท่าเดิมเป็นเพราะว่าเขาจะต้องมีกล่อง ECU นะครับ2ใบนะครับ แล้วก็มอเตอร์2ตัวเพื่อเข้ามาควบคุมในส่วนของตัวอิเล็กทรอนิกส์เพิ่มขึ้น
อีกจุดหนึ่งที่สำคัญมากกับเครื่องยนต์ลูกนี้ครับที่มีการเพิ่มเติมนอกเหนือจากการรีดน้ำหนักลงไปก็คือการที่เขาใช้เรือนลิ้นเร่งเป็นแบบมอเตอร์คู่ครับตรงนี้เนี่ยมันดียังไงก็คือเวลาเราเข้าโค้งอะไรอย่างนี้นี้จะทำงานนะครับมอเตอร์จะทำงานทีละตัวโดยตัวแรกเนี่ยครับก็จะทำ2สูบนะครับหมายความว่าสมมุติเวลาเราเข้าโค้งไปอะไรอย่างเงี้ยครับเราสามารถเปิดคันเร่งหรืออะไรอย่างเงี้ยทำได้เต็มที่มากยิ่งขึ้นนะครับรถจะทำงานเพียงแค่2สูบก่อนนะครับแล้วพอถึงจังหวะที่ รถตั้งตรงครับก็เพราะว่ารถคันนี้เนาะมีระบบ IMU พอเซ็นเซอร์มันจับวัดได้ว่ารถตั้งตรงอะไรพวกนี้ครับคือมอเตอร์ตัวที่2นะครับ ก็จะเข้ามาทำงานแบบเต็มประสิทธิภาพคือ4สูบเลยทำให้รถอ่ะมันแรงในช่วงออกทางตรงนะครับที่รถตั้งตรงแล้วแต่เวลาเดินคันเร่งในโค้งอะไรพวกนี้ครับมันก็จะทำได้แบบเรียกว่าขี่ได้ง่าย smooth ขึ้นนะครับในจังหวะที่เราจะต้องเดินคันเร่งในโค้ง และนอกจากนั้นมีการปรับท่านั่งใหม่อีกนิดนะก็คือในเรื่องของพักเท้าครับจะเตี้ยลงมานิดหน่อยนะครับ กับแฮนด์เนี่ยสูงขึ้นนิดนึงคือเรียกว่าท่านั่งเนี่ยจะขี่ได้สบายยิ่งขึ้น
เรียกได้ว่าคันนี้ ถือว่าเป็นการปรับปรุง ครั้งใหญ่ของทาง Honda นะครับ ไม่ใช่เป็น minor change เพราะว่าทาง Honda เรียกว่า full model change เลย
ครับแล้วนี่คือโหมด Setting นะครับที่เข้ามาปรับรายละเอียดได้ต้องบอกว่าโคตรเยอะครับผมตั้งแต่ในส่วนของ Riding Mode นะครับที่จะสามารถเซตในแต่ละโหมด ไม่ว่าจะเป็น Power Traction Wheelie Control Engine Brake อะไรพวกนี้นะครับ สามารถเซตได้หมดเลยนะครับ แล้ว Mapping ตรงนี้ก็จะเป็น A2 Sport AT Rain M ตรงนี้ก็คือเป็น Manual Setting ได้อีก ลงมาอันนี้น่าสนใจมากก็คือตัวนี้เป็นตัว SP เนาะบ้านเราขายแต่ตัวท็อป ก็เป็นโช้คไฟฟ้าฮะและการเซตอันเนี้ยคือดีมากๆครับ แค่คุณใส่น้ำหนักนะครับ อย่างผมเนี่ยหนักประมาณ 60 โลเงี้ยครับ เขาก็จะแบบ บอกในเรื่องของแบบการขัน turn เลยครับว่าจะขันกี่เกลียวลงไปนะครับ ทั้งหน้าทั้งหลังอะไรพวกเนี้ยเพราะว่าตัวนี้มันเป็นไฟฟ้าไงก็คือแบบเซตตรงนี้ปุ๊บแล้วมันก็จะแบบ auto ให้เลยอันเนี้ยก็ถือว่าเป็น รายละเอียดการ setting ช่วงล่าง Preload Guide ที่แบบดีมากๆเลยครับแล้วก็สามารถปรับเป็น suspension ในโหมด A ที่เป็น auto ที่มีให้หรือแบบ manual ที่แบบเซตละเอียดเองเลย ก็ยังทำได้ครับ แล้วก็ตัว Quick Shift ฮะเนี่ย Quick Shift ก็คือเซตได้ทั้ง up ทั้ง down นะว่าคุณจะเอาแบบเป็น เรียกว่าอยากได้ hard medium หรือ soft ครับ ก็เซตได้หมดเลย แต่อันนี้แบบผมเซตไว้กลางๆตาม ค่ามาตรฐานของตัวรถที่ให้มานะฮะ steering damper ครับก็คือตัวกันสะบัด ไฟฟ้าตัวนี้นะครับ ก็ปรับได้อีกครับ ABS นี่ครับก็สามารถแบบปรับได้อีกนะครับ มี standard track แล้วก็ race อะไรประมาณนี้นะครับ ที่สามารถ เลือกได้เพราะรู้สึก race เนี่ยจะการทำงานเขาจะตัดในส่วนของ ABS หลังลงไปด้วยนะครับ แล้วก็ตัวระบบ ABS หน้าเนี่ยก็จะแบบทำงานน้อยที่สุดครับ แบบช่วยเข้ามาน้อยที่สุดเลยจริงๆนะฮะนี่ผมก็เซตเป็น track กลางๆไปนะฮะ Rev Indicator ก็คือเรื่องของแบบ ประมาณการเตือน shift light อะไรพวกนี้ครับ ก็สามารถเซตรายละเอียด ได้ว่าแบบให้มันเตือน shift ที่รอบเท่าไหร่เลยนะครับ ในช่วงเท่าไหร่อีกต่างหากโอ้โหแบบ เซตแบบเยอะมากจนเรียกว่าผมตาลายครับ Start Mode Rev อ๋อ อันนี้ก็คือเหมือนน่าจะเป็นการอารมณ์แบบล็อกรอบนะครับเนี่ยฮะว่าปิดไปเลยหรือว่าจะตั้งแต่เนี่ยครับช่วง กี่รอบนะครับ 6,000 ไปจนถึง 9,000 รอบ นี่นะครับเป็นประมาณนี้ แล้วก็ไม่เพียงเท่านั้นเนี่ยตัว setting นะครับที่อาจารย์ตีบอกเราคือตัวเนี้ย ไอ้ฟังก์ชัน display มันยังสามารถ customize ได้แบบหลากหลายรูปแบบมาก ๆ เลยนะครับ เยอะมากเลยครับ
โอเคครับคุณผู้ชมก็ ผมได้ขี่ทดสอบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เจ้า CBR 1000 RR SP Fireblade นะครับ ที่ตอนนี้ ในบ้านเรา MY24 ฮะตัวนี้เป็น MY24 นะ สังเกตจาก Cowling ด้านหน้าตรงกลางเนี่ยเป็นสีขาวส่วน MY25 ที่ผมได้มีโอกาสไปนั่งคร่อม ก่อนหน้านี้ประมาณ 3 วันนะครับที่งาน EICMA เนี่ย ตรง cowling ด้านหน้ามันจะเปลี่ยนเป็นสีแดงครับลายตรงกลางแต่ว่า fairing ข้างอะไรเงี้ยเท่าที่ผมดูนะครับคือสีลวดลายก็ยังเหมือนเดิมอยู่ต่างกันแค่นิดๆหน่อยๆเท่านั้นครับเอาล่ะเดี๋ยวขอมาเข้าเรื่องที่การขับขี่กันเลยครับคำถามแรกที่หลายคนถามเลย แรงม้านะครับมันไม่ได้มาเต็มใช่ไหมเวอร์ชันไทยก็จะโดนตอนม้าเหมือนเดิมนะครับอยู่ประมาณ160กว่าตัวนะ standard เดิมๆนะครับที่ผมลองขี่เนี่ยก็ต้องบอกว่า160กว่าม้าก็ต้องถือว่าแรงมากพอสมควรแล้วนะต้องบอกแบบนี้ครับ คือตอนที่ขี่เมื่อคืนเนี่ยผมเจอปัญหาอยู่นิดหน่อยคือไม่สามารถทดสอบสมรรถนะรถได้เต็มที่เนื่องจาก หมวกผมเป็นชิวดำนะครับแล้วกลางคืนเนี่ยมันมืดพอสมควรแม้ว่าไฟสนามมันจะสว่างก็เหอะแต่ว่าพวกตัวเลขจุดเบรกต่างๆมันมองไม่เห็นนะครับทำให้ผมแบบกะเบรกแบบ early brake เผื่อไว้ก่อนเลยอะไรเงี้ยครับก็ ยังไม่ได้แบบเต็มที่นัก session เช้าวันนี้ก็ได้มีโอกาสไปลองซ้ำอีกทีใน กิจกรรม Track Experience กับลูกค้านะครับ ก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นรถที่ขี่สนุกดีขึ้นจากตัวเก่าพอสมควรเลยนะมีอะไรบ้างจุดแรกนะครับ ที่ผมสัมผัสได้เลยคือเรื่องของตัว Quick Shifter Quick Shifter ฮะรถคันนี้เขาสลับนะครับสลับน็อต2ตำแหน่งเพื่อให้มันกลายเป็นเกียร์กลับนะครับตอนแรกผมก็ไม่เคยขี่เกียร์กลับมาก่อนก็อาจจะแบบ งงๆกับระบบอะไรเงี้ยแต่พอ ขี่ไปสักพักเริ่มชินแล้วผมรู้สึกว่าการใส่เกียร์กลับเนี่ยมันทำให้เราเข้าเกียร์ได้ง่ายและต่อเนื่องกว่าโดยเฉพาะช่วงโค้ง5ไปต่อโค้ง6นะครับอันนี้สะดวกมากๆไม่ต้องช้อนลงไปงัดเพราะว่าเราเลี้ยวเอ็นซ้ายอยู่อะไรแบบนี้ครับคือการใส่เกียร์กลับเนี่ยมันก็จะมีข้อดีสะดวก และจุดที่ประทับใจคือตัว Quick Shifter ของเขาครับตัวเก่าผมจะรู้สึกว่ามันแข็งๆครับมันจะแบบแปลกๆแล้วบางทีมันเข้าว่าวเตะไม่เข้าก็มีอะไรเงี้ยแต่ตัวนี้ผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันเนียนขึ้น ดีขึ้นมากพอสมควรเลยนะครับจากที่ผมเคยขี่ปีแล้วจะเป็น S1000 RR นะฮะตัวนั้นอะ Quick Shifter มันจะนิ่ม Shifter มันโอเคมากๆเลยตัว S1000 ตัวนี้ ก็อาจจะไม่นิ่มเท่านั้นนะแต่ผมรู้สึกว่าเทียบกับปี MY23 อ่ะ ตัวเนี้ยเข้าเกียร์ได้เนียนกว่าเดิมเยอะครับนี่เป็นจุดแรกที่ประทับใจแล้วเสร็จจุดต่อมาเนี่ย คือทางอาจารย์ตีบอกว่าท่านั่งมันมีการปรับนะครับก็คือตำแหน่งในส่วนของแฮนด์มันจะสูงขึ้นนิดนึงแล้วก็พักเท้าเตี้ยลงนิดนึงแต่เอาตรงๆมาสำหรับผมเองผมไม่ค่อยรู้สึกถึงความแตกต่างก็ต้องบอกว่าคือ Double RR ตัว MY23 อะผมไม่ได้ขี่มาน่าจะแบบ ปีกว่าๆแล้วผมก็ จำ feel ท่านั่งมันไม่ค่อยได้มากนะครับคือผมส่วนตัวเลยนะแล้วก็ถามพี่หลายคนนะที่เป็นเจ้าของไอ้ Triple R อยู่ด้วยเขาบอกว่า ท่านั่งมันก็ไม่ได้รู้สึกว่าต่างจากเดิมมากนะครับในส่วนพักเท้าแต่แฮนด์อาจจะแบบรู้สึกนิดหน่อยว่ามันแบบ มันสูงขึ้นนิดนึงอ่ะอันนี้ที่พี่ๆคนที่เป็นเจ้าของเขาก็พูดประมาณนี้ครับแต่สำหรับตัวผมเองผมรู้สึกว่า มันน้อยมากจนเราไม่เห็นถึงความแตกต่างของมันนะครับท่านั่งโดยรวมสำหรับผมผมยัง prefer ท่านั่งคันนี้อยู่ครับเพราะว่า
ถ้าเทียบกับ 600 RR ผมต้องบอกเลยว่า 600 ผมไม่ชอบเลยเพราะว่าเบาะมันแฟตแล้วทำให้แบบผมนั่งจมๆไงไม่รู้ แต่ว่าตัวเนี้ย Triple R ฮะเบาะมันก็เชิดแบบพอประมาณแล้วมันก็ไม่ถึงกับสูงมากเกินไป ผมรู้สึกว่าผมยังนั่งค่อมได้แบบพอเต็มฝ่าเท้านะครับ ผมสูง 175 นะสวมรองเท้าบูทยังรู้สึกว่ามั่นใจ กับการนั่งค่อมอยู่อะไรแบบนี้ครับแล้วไม่โด่งท้ายเกินไปอย่างที่ผมเคยขี่เมื่อต้นปีเป็น Panigale V4 โอ้โหนั้นท้ายสูงมากแล้วแบบเขย่งปลายเตะขาตั้งลงคนเดียวอะไรเงี้ยถือว่าลำบากมากๆแต่กับเจ้าTriple R เนี่ย ไม่มีปัญหาสำหรับเรื่องท่านั่งนะผมรู้สึกว่าแบบ ผม prefer ชอบมากๆกับท่านั่ง Triple R ที่มันลงตัว อยู่แล้วนะครับนี่คือจุดแรกเนาะ เรื่องเครื่องยนต์ครับที่เขาปรับปรุงหลายส่วนมากๆคือจนต้องเรียกว่ารถคันนี้เป็น all new อะฮะ เครื่องยนต์ลดน้ำหนักลงไปเยอะ แต่จุดที่เป็นไฮไลท์จริงๆก็คือเรื่องของการที่ใช้ ตัวมอเตอร์2ตัวนะครับที่ช่วยคุมในเรื่องของการเปิดตัวเรือนลิ้นเร่งตรงนี้มันดีเวลาที่แบบว่าเราจะออกโค้งหรือการเดินคันเร่งในโค้งนะครับคือมันทำได้แบบว่า เรียกว่ายังไงดีฮะถ้าเกิดเป็นตัวเก่าเนี่ย มันเปิดทีมันเหมือน4สูบทำงานทั้งหมดนะครับแต่ตัวเนี้ยพอแบ่งเป็น2มอเตอร์ใช่ไหมพอรถเอียงอยู่อย่างเงี้ย มันจะทำงานแค่มอเตอร์ตัวเดียวก็คือเป็น2สูบนะครับที่ทำงานทำให้เราแบบสามารถเดินคันเร่งได้เต็มมากขึ้นอะไรพวกนี้ครับ สามารถเปิดคันเร่งได้มากขึ้นต้องบอกแบบนี้ดีกว่าฮะ แล้วเวลาที่รถตั้งตรงนะครับจากแกน IMU ที่มันทำงานคำนวณเซ็นเซอร์มันเนี่ยฮะ พอรถตั้งตรงเนี่ยมันก็จะทำงาน2ตัวเลยครับในส่วนมอเตอร์ก็คือ ส่งกำลังมาเต็มเลย4สูบอะไรเงี้ยทำให้เรียกว่ารถคันนี้ เราสามารถเปิดคันเร่งในโค้งได้อย่างมั่นใจมากขึ้นแบบนี้ดีกว่าฮะซึ่งผมก็รู้สึกว่าผมกล้าเปิดคันเร่งมากขึ้นนะในจุดตรงนี้นะต้องบอกไว้ก่อน เสร็จ เครื่องยนต์ไปแล้ว จุดอีกปรับปรุงหนึ่งเบรกครับผมเบรกกับช่วงล่าง เบรก ที่บอกไปเนาะมีขีดแดงเพิ่มขึ้นมาช่วยในเรื่องของการระบายความร้อนแต่โดยรวมคือการทำงานของตัวปั๊มสไตเอมากับ ปั๊มบนนะครับ ตัวเนี้ย มันโอเคอยู่แล้วคือเบรกได้อย่างมั่นใจก็เรียกว่าเป็น เบรกลำดับต้นๆของซูเปอร์ไบค์อยู่แล้วอะครับ แต่ไม่แน่ใจเรื่องของผ้าเบรกเหมือนกันนะว่าเขาอะใส่ผ้าเบรก แต่งอะไรมาหรือเปล่าเพราะผมรู้สึกว่ามันกินจานเบรกไปแบบเยอะเหมือนกันนะครับตรงเนี้ยอย่างที่บอกครับตัวเนี้ยมันระบายความร้อนดีขึ้นแล้วนะฮะก็เป็นจุดที่ เรียกว่า พัฒนาขึ้นจากตัวเดิมละกันกับการใช้งานทั่วไปปกติ ส่วนระบบกันสะเทือนครับ ก็โช้คหน้าปรับใหม่นะ เบรกหน้าโช้คหน้าปรับใหม่แต่ส่วนตัวผมก็รู้สึกแบบ เฉยๆอะไม่ได้อะไรมากเพราะมันเป็นโช้คไฟฟ้าอยู่แล้วนะครับข้อดีที่ผมได้พูดไปตอนแรกคือมันสามารถเซต ในส่วนของตัว น้ำหนักคนขี่ได้เลยอันเนี้ยง่ายมากๆเลยครับมันจะทำให้ เราแบบเรียกว่า สะดวกไม่ต้องมาเซตอะไรยุ่งยากครับเข้าไปที่ setting ใช่ไหมครับแล้วก็แบบเข้าไปที่ในตัว preload guide อะครับ แล้วก็เลือกได้เลยอย่างผมเนี่ยหนักประมาณ 60 อย่างเงี้ยฮะมันก็จะบอกเลยว่าด้านหน้าควรขันกี่เกลียวยังไง ด้านหลังกี่เกลียวไงแต่พอเป็นโช้คไฟฟ้าคือมัน adjust ให้เลยเนี่ยคือเป็นข้อดีครับ แต่จุดที่ผมยังรู้สึกไม่ค่อยชอบอะไรก็คือตัวกันสะบัดไฟฟ้าของเขานะกันสะบัดไฟฟ้าของเขาผมรู้สึกว่ามัน ยังทำงานดูแบบ หน่วงๆแหลกๆอยู่โดยเฉพาะจังหวะที่ผม ออกคันเร่งหนักๆในทางตรงช่วงออกโค้ง 12 ออกโค้ง 3 อะไรประมาณนี้ครับที่แบบต้องเดินคันเร่งเต็มอะครับผมรู้สึกว่าหน้ามันยังมีอาการแบบชกออกมาให้เห็นอยู่นะคือด้วยความที่มันเป็นการสะบัดไฟฟ้าด้วยแหละมันก็ปรับความหนืดตามความเร็วอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับแล้วจังหวะนั้นอะออกโค้งมันเป็นโค้ง low speed ไงแล้วผมกระแทกออกเลยอะมันก็เลยแบบทำให้มันดูโหวงๆไปหน่อยนะจุดนี้ แล้วก็เรื่องของปีก aerodynamic ที่ ปรับปรุงมานะครับผมรู้สึกว่ามันเป็นปีกที่เล็กมากเทียบกับซูเปอร์ไบค์คันอื่นๆนะแต่ Honda บอกว่า ปีกตัวนี้มันทำให้น้ำหนักเบาลงกว่า fairing ปีกเดิมที่มันอยู่แถวนี้แล้วลงมานะครับ แต่แรงกดให้ได้เท่าเดิม แต่ถ้าเกิดถามผมนะผมรู้สึกว่าช่วงหัก จาก โค้ง T2 อะครับที่เป็นสุดทางตรงก่อนถึงโค้ง3อะครับมันจะมีหักซ้ายเล็กๆอะ คือผมยังรู้สึกว่าหน้ามันยังไม่จิกมากนะกับปีกตัวนี้คือถ้าเทียบกับตัวอื่นที่เคยขี่มาก่อนหน้านี้อย่างผมขี่Panigale V4 อ่ะผมรู้สึกว่าอันนั้น มันหน้ามันดูนิ่งกว่านะในมุมของผมนะครับอ่ะก็ต้องบอกเป็นประมาณนี้คือส่วนหนึ่งก็อย่างที่บอกแหละ Honda เขาบอกว่าการออกแบบ wing ประมาณนี้คือให้ใช้งานบนถนนได้ด้วยนะครับเพราะไม่งั้นแบบหลังๆเราเห็นมาโอ้โหปีกซูเปอร์ไบค์แต่รุ่นคือมันใหญ่ใหญ่ขึ้นมากๆเลยครับคือผมยังรู้สึกว่าการสะบัดมันยัง ทำงาน แบบแหลกช้าไปหน่อยนะครับมันเลยทำให้จังหวะกระแทกคันเร่งออกเร็วๆอ่ะ ยังดูโหวงๆแล้วก็ หน้า คือมันก็จิกประมาณนึงแต่ผมรู้สึกว่ามันยังไม่ได้ กดเยอะอะครับในเรื่องของ aero จากปีกด้านหน้าเมื่อเทียบกับซูเปอร์ไบค์รุ่นอื่น เป็นประมาณนี้นอกนั้นเครื่องยนต์ดูดีขึ้น แล้วก็ shifter อันเนี้ยดีชอบมากเลยถ้านั่งผม ชอบอยู่แล้ว Triple R รู้สึกว่าเป็นรถที่สรีระต่างๆนะครับ พอ ผมนั่งคล่อมแล้วรู้สึกพอดีนะครับช่วงตัวอะไรต่างๆกำลังโอเคเลยช่วงเบาะความสูงไม่สูงเกินไปนะครับการวางเท้าการหมอบ บางรุ่นคือโด่งเกินไปจนโอ้โหโก่งจนเมื่อยก็มีปวดเข่าต้องยกขึ้นเยอะอะไรเงี้ยตัวนี้ผมว่ากำลังพอดีส่วนบางรุ่นนะครับ อย่าง S1000 RR เนี่ยคือถ้านั่งมันก็สูงเกินนะครับสูงจนแทบจะเป็น touring แล้วคือก้มไม่ลงเลยถ่ายภาพออกมาก็ไม่สวยอะไรเงี้ย ก็แล้วแต่รุ่นนะแต่สำหรับผมผมว่า Triple R นะเนี่ยฮะถ้านั่งกำลังพอดีเลยโช้คก็ ดีอยู่แล้วครับเป็นโช้คที่เรียกว่าปรับไฟฟ้าได้ชาญฉลาดแต่ก็อย่างที่บอกติดนิดหน่อยเรื่อง การสะบัดอะไรประมาณนี้นะครับโดยรวมแล้ว ต้องบอกว่าการปรับ all new สำหรับผมถือว่าโอเคขึ้นนะเพราะตอนแรกผมเข้าใจว่าเป็นปรับแค่ minor change เพียงเท่านั้นนะแต่พอได้มาลองขี่จริงแล้วแบบ รู้สึกว่า มันดูขี่ง่ายขึ้นต้องบอกเป็นประมาณนี้แล้วกันครับคันนี้ตามที่ได้กล่าวไปว่า160กว่าม้าดังนั้นเนี่ยม้ามันมาไม่เต็มสุดทางตรงก่อนเบรกเข้าโค้ง3เนี่ยผมทำความเร็ว ได้สูงสุดน่าจะประมาณ270ต้นๆนะครับประมาณนี้ไม่น่าเกิน275นะครับถ้าเทียบกับซูเปอร์ไบค์ตัวอื่นที่ระดับ200กว่าม้าครับ อันนั้นผมทำได้ประมาณ290บวกนะอันนี้ตามหน้าไมล์นะต้องบอกก่อนคือ GPS เราไม่รู้แหละเรามองจากตามหน้าไมล์ครับก็จะได้ประมาณนี้ถ้าตัวนี้ปลดล็อกม้าผมว่าก็น่าจะ ได้น่าจะมีพอๆกับตัวอื่นนะครับได้มีอาจจะเห็น29ต้นๆเหมือนกันนะจากการขี่ ซูเปอร์ไบค์อย่าง Triple R คันนี้ครับนอกนั้นเรื่องการเดินคันเร่งในโค้งถือว่าทำได้ดีประทับใจ shifter เนียนอันนี้ชอบขึ้นมากๆตัวเก่านี่ไม่ค่อยชอบอะไรมันเข้าเกียร์ยากแข็งแล้วก็ หน้าจอที่แบบปรับรายละเอียดได้เยอะเลยนะครับระบบเบรกก็ปรับดีขึ้นแล้วก็เรื่องของซอฟต์แวร์เทคโนโลยีเยอะขึ้นนะครับดูชาญฉลาด มากยิ่งขึ้นด้วยนะ โอเคก็ต้องเป็นประมาณนี้ครับโดยรวมกับราคาที่เพิ่มขึ้นมาผมจำตัวเลขไม่ได้เป๊ะๆนะเพราะคันนี้ขยับขึ้นมาอยู่ที่1134ครับ 1,134,000 บาทหลายคนอาจจะมองว่า มันแพงหรืออะไรแต่คุณก็ต้องเข้าใจว่านี่คือซูเปอร์ไบค์ตัวท็อปนะครับเขาไม่เอา standard มาขายนะเอา SP ที่เป็นตัวท็อปมาขายเลยแล้วก็ ต้องบอกว่า ก็ถือว่าเป็นเบอร์ต้นของซูเปอร์ไบค์ในตลาดตอนนี้เหมือนกันแล้วนะครับเทคโนโลยีอะไรต่างๆถือว่าให้มาเยอะมากแล้วก็เป็น full model change จริงๆนะครับเรียกว่าเป็น all new ได้จริงๆนะไม่ใช่ minor change อย่างที่ตอนแรกผมเข้าใจนะครับ ต้องบอกเป็นประมาณนี้ อ๋อแล้วก็ลืมบอกไปอีกจุดหนึ่งคือ การปรับอัตราทดเกียร์คันนี้ครับที่ปรับให้ชิดขึ้นนะช่วงเกียร์1คันเก่ามันยาวเกินไปอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่า พอคันเนี้ยประมาณลงต่ำสุด การออกโค้งนะครับโค้ง3โค้ง12เนี่ย ช่วงเกียร์2เนี่ยก็ให้กำลังพอดีขึ้นนะครับเพราะว่า คันเก่าเนี่ยจะเอาให้รอบตึงๆมือมันต้องลงถึงเกียร์1เลยแล้วรู้สึกแบบเปิดคันเร่งมันฮึกฮักไปหน่อยนะคันเนี้ยผมใช้ช่วงเกียร์2นะครับก็รู้สึกว่าแบบ เฮ้ยกำลังโอเคโดยรวมก็อีกจุดหนึ่งที่ประทับใจเพิ่มก็คือเรื่องของการปรับเซตอัตราทดที่ช่วงต้นมันแบบมันชิดขึ้น ช่วงแรกช่วงประมาณ 1-2 อะไรเงี้ยมันก็ ทำให้เราแบบเข้าเกียร์ได้แบบเดินคันเร่งอะไรได้โอเคมากขึ้นนะต้องบอกเป็นประมาณนี้ครับกับเจ้า CBR 1000 RR SP MY 24 คันนี้ครับใครสนใจก็ไปติดต่อที่โชว์รูม Big Wing ใกล้บ้านคุณได้ทั่วประเทศเลย โอเคครับ คุณผู้ชมก็สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ กับการรีวิวเจ้า Triple R ใหม่ MY 24 ในครั้งนี้ครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมยังไงก็ฝากติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของ MotoRival ให้พวกเราด้วยนะครับ วันนี้ผมพลขอตัวลาไปก่อน แล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ